สวัสดีครับ ช่างเจมส์ปืนยิงปลาพิจิตรครับผม วันนี้ก็ มีปืนทรงใหม่มานำเสนอนะครับ อ่า ลำนี้เป็นปืนศูนย์ทรงมือสอดนะครับ ไม้ประดู่ทั้งลำเลยนะครับ ไส้ในตัวนี้เป็นไม้มะค่าแต้นะครับ นี่ดำเนียมเลย อ่าไม้แปะท้ายก็เป็นไม้มะค่าแต้นะครับ แต่ตัวนี้ตัวปืนเป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ปีก มิเนียมนะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ เกรดเกรดมิเนียมเนี่ยหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ แข็งมาก ปีกตัวนี้จะแข็งมากนะครับ นี่ครับ งาน ซี เอ็น ซี ลบขอบมาให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาดเชือกนะครับ อ่า ตัวนี้แต่งแค่ครอบปีกด้านข้างนะครับ ส่วนตัวยึดน็อตยึดปีกเนี่ยใส่เป็นน็อตธรรมดานะครับ ถ้าอยากได้น็อตหกเหลี่ยมสีไทเทแบบนี้ก็สั่งเพิ่มได้นะครับ ใส่ได้ครับ ครับผมล็อกออโต้นะครับ ชุดศูนย์ ตัวนี้จะเป็นชุดศูนย์ลายนี้นะครับ เป็นศูนย์ลายตัว X ก็มีนะครับ ลวดลายนะครับ เป็นมือสอดที่ดูเรียบๆนะครับ เรียบหรูหน่อยนะครับ จะไม่มีลวดลายอะไรมากมายนัก นะครับ ครับ มีลายเซ็นช่างเจมส์พิจิตรนะครับ นี่ครับเซฟข้าง ทำเรียบร้อยนะครับ ปืนศูนย์ไกลละครั้ง นะครับ ตัวนี้ อ่า แบบตัวนี้เลยเนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จบแบบตัวนี้เลยนะ อ่า พร้อมยิงเลยครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เคลือบสีกึ่งเงานะครับ มันจะไม่ใช่สีเงานะ ดูดีๆนะครับ เห็นไหม ถ้าสีเงาเนี่ยมันจะเงาวับเลย อันนี้เป็นกึ่งเงานะครับ มันจะไม่ลื่น สีตัวนี้จะทำให้เราสัมผัสเหมือนเนื้อไม้ที่เนียนๆมากๆนะครับ นี่มันจะไม่ลื่นนะครับ ถ้าเป็นสีเงาบางทีอาจจะลื่น อันนี้แล้วแต่คนชอบ ถ้าชอบสีเงาก็ทำให้ได้นะครับ สีเงา ทู เค เหมือนพ่นรถยนต์เลยก็ทำให้ได้ครับ นี่ครับ ปืนศูนย์ไกลละครังนะครับ ทรงมือสอดแบบนี้เลยครับ จบอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ยึดน็อตท้ายไปให้ด้วยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย ได้อะไรบ้างครับ ผมก็จะมีตัวปืนที่ประกอบเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ ยางหนึ่งคู่ ลูกดอกหัวพอกนะครับ สำหรับปืนศูนย์เนาะ สำหรับล็อกบนนะครับ แถมไปให้สองลูกนะครับ กระสวยพร้อมสาย สี่สิบ เมตรนะครับ หนึ่งชุดก็คือพร้อมยิงเลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ จะมีค่าส่งนะครับ แพ็คกล่องโฟม แบบกันกระแทกอย่างดีครับ มีรับประกันเลย ถ้าแกะกล่องออกมาแล้วปืนหัก ก็เคลมให้เลยนะครับ มีค่าส่งแพ็คกล่องโฟมกันกระแทก สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มาดูรายละเอียดงานนะครับ นี่ครับ เคลือบเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เคลือบไปให้เนียนๆแบบนี้เลย นี่ครับ safe ข้างกึ๊บกึ๊บ อ่าอันนี้สำหรับคนที่ยิงขวานะครับคนที่ยิงขวาก็คือจะใช้มือขวาจับนะครับ ผลักไปด้านขวาจะเป็นการเข้า safe นะครับไกจะเหนียวไม่ได้ ผลักกลับมานะครับก็จะเหนียวได้ปกตินะครับ ครับผมประมาณนี้ อย่าลืมครับ ทรงมือสอด ไม้ประดู่ทั้งลำทรงมือสอดเรียบๆแบบนี้นะ มีเจาะร่องสล็อตนะครับ พร้อมยิงเลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท ครับผม สนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม นะครับหรือใครเล่นไลน์ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้เลย ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม เหมือนกันครับ ครับผม สนใจ add ไลน์มาทักคุยกันได้ครับอยากได้ระยะชักไหน อ่าความขนาดปีกกว้างเท่าไหร่นะครับทิ้งปลายเท่าไหร่ อยากได้ไม้อะไรบอกกันได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ